บันทึกเรื่องเล่าสยองขวัญ รู้หรือไม่ทำไมสัปเหร่อบางคนถึงกลัวการตัดสายสิญจน์ที่ผูกกับศพ มีสัปเหร่อรุ่นเก่าๆเล่าให้ฟังว่าสายสิญจน์ที่พระสวดมัดไว้มันไม่ใช่แค่เพื่อทำพิธี แต่เป็นเหมือนตรวนที่กักวิญญาณเอาไว้ไม่ให้กลับมา สัปเหร่อท่านนั้นยังบอกอีกว่าคืนที่เขาเผลอตัดสายสิญจน์ก่อนเวลา เขาเห็นเงาดำผู้ตายยืนอยู่ข้างหลังพร้อมเสียงกระซิบทำไมถึงปล่อยฉันออกมา นับตั้งแต่นั้นศาลาวัดทั้งคืนเต็มไปด้วยเงาดำที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้อีกเลย นี่แหละคืออาถรรพ์การตัดสายสิญจน์คุณกล้าที่จะลองไปยืนดูใกล้ๆหรือเปล่ากดติดตามไว้แล้วคุณจะไม่พลาดเรื่องจริงสุดหลอนจากสัปเหร่อ